วันนี้พี่เอกรับหน้าที่จะเป็นช่างซ่อมรถของเมืองนี้นะพี่ฝน
ช่างซ่อมรถอย่างนั้นเหรอ
แต่ฉันว่ามีอะไรแปลกอยู่นะ
มีอะไรบางอย่างแปลกไปหรือเปล่า
ฉันว่าพี่เอกดูหน้าตาเปลี่ยนไปยังไงก็ไม่รู้
ปีใหม่แล้วหน้าตาเปลี่ยนไปจะเป็นไปได้ไงอ่ะ
ปีใหม่อย่างนั้นเหรอ
ใช่ ปีนี้ปีใหม่แล้ว
ก็จริงแต่เดี๋ยวก่อนอะไรที่เปลี่ยนไปกันนะ
<laughs> เดี๋ยวให้เพื่อนทายดีกว่า
ใช่แล้วมีอะไรเปลี่ยนไปกับหน้าพี่เอกมีเหรอ
มียังไงก็จะต้องมีอย่างแน่นอน
แต่ก่อนอื่นแล้วก็พี่เอกจะต้องมาทำการซ่อมรถก่อนเขาบอกว่าจะต้องสั่งซื้ออุปกรณ์มาตัวหนึ่งนะ
อุปกรณ์ในการซ่อมรถที่นี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วเขาเรียกว่าเครื่องซ่อมรถ
เครื่องซ่อมรถเหรอ
ใช่แล้วพี่ฝนจะต้องมีเครื่องตัวนี้อยู่ในอู่ซ่อมรถแน่นอน
มาทางนี้แล้วเข้าเหมือนกับว่าจะมีแสงสีเขียวบางอย่างอยู่แถวนี้ด้วยล่ะ
เขาบอกให้เอาอุปกรณ์ตัวนี้มาวางไว้ที่นี่นะ
เกิดอะไรขึ้นนะ
เป็นเครื่องกลึงนั่นเองพี่ฝน
หมายความว่าไงนี่คืออุปกรณ์ซ่อมรถอันใหม่เหรอ
ใช่ๆเขาบอกว่าให้เรา เอาอุปกรณ์ชิ้นที่ต้องการขัดให้มันสะอาดเนี่ยเอาไปใส่ไว้ในเครื่องนี้
อ๋อเข้าใจแล้วทำความสะอาดอย่างเช่นน็อตใช่หรือเปล่า
ประมาณนั้นแล้วก็เขาบอกว่าให้พี่เอกมาเอารถอยู่ที่สุสานรถอ่ะ
มาเก็บรถไปซ่อมเหรอ
เป็นรถเก่าแล้วเราสามารถนำมาขายใหม่ได้ด้วยนะเนี่ย
อ๋อเข้าใจแล้วแสดงว่าจะต้องมีคนขายรถเก่าแล้วเราก็จะสามารถไปซื้อแล้วก็นำกลับไปซ่อมแล้วก็ขายใหม่
นี่ไงรถคันนี้เป็นรถเก่าแล้วมีสนิมเต็มเลยแต่น่าจะยังขับได้อยู่เดี๋ยวพี่เอกจะซื้อคันนี้แล้วก็ไปซ่อมนะ
แล้วเราจะขายได้ราคาดีหรือเปล่า
เราก็จะต้องนำมาขายกลับคืนให้กับที่นี่แหละที่นี่เขาจะรับซื้อด้วย
เป็นไงมั่งอะใช้ได้ไหม
เท่าที่ดูนี่ประตูเปิดปิดได้
<laughs> ประตูเปิดปิดได้แล้วมีเครื่องยนต์หรือเปล่า
มีเครื่องยนต์ก็มีเดี๋ยวพี่เอกจะสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วนะปิดประตูไม่ได้ <laughs> ทำไงดี
ประตูค้าง
ไปแล้วไปแล้วไปได้แล้ว
ทำไมไม่เปิดไฟหน้ารถอ่ะ
เปิดไฟหน้ารถเหรอ จริงด้วยเปิดไฟไม่ได้
รถคันนี้พังซะแล้วไฟหน้ารถไม่มี
เดี๋ยวพี่เอกจะเอาไปซ่อมที่อู่เองนะ
<laughs> นี่มาเร็วเข้ารีบกลับมาก่อนตอนนี้มืดค่ำแล้วนะ
ประตูปิดไม่ได้ข้างหนึ่งเดี๋ยวต้องเอาไปซ่อมด้วยพี่ฝนระวัง
ตกใจหมดเลย
เกือบไปแล้ว
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้นี้มองไม่เห็นนะ
หลบหลบ ไม่มีไฟหน้ารถไงเดี๋ยวพี่เอกเอารถเข้ามาที่นี่ก่อน
ใช่อันตรายมากเลยเพราะฉะนั้นนะเวลาที่เราใช้งานรถเราก็จะต้องเปิดไฟด้วย
แล้วก็ตรงนี้คือลอก
ไว้สำหรับดึงรถ
ไม่ใช่ดึงรถดึงเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องยนต์ของรถขึ้นมาเพราะว่าหนักมากๆพี่ฝน
จริงเหรอ
แล้วก็ปิดเลยปิดตรงนี้เข้าไป
ปิดประตูรถเลย
ปิดประตูรถแล้วเขาบอกว่าให้ยกลิฟต์รถขึ้นด้วยนะ
ไม่เข้าใจ
นี่ไงลิฟต์รถนี่ไงลิฟต์รถ
อ๋อ เราจะสามารถยกรถขึ้นไปแล้วก็ซ่อมได้
ขั้นตอนถัดมาเขาบอกว่าให้ถอดสปริงข้างล่างล้อนี่ออกให้หมดเลย
นี่ไงจริงด้วยเราสามารถซ่อมรถนี่ถอดออกมาได้หมดเลยนี่เครื่องยนต์เยอะแยะเลย
จริงๆแล้วเขาน่าจะเรียกว่าโช้คนะทำไมเขาใช้คำว่าสปริงกันล่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็หน้าตาเหมือนสปริงนี่นาพุกปิ๊ก
นี่ไงเปิดประตูออกมาได้ด้วยประตูเปิดปิดได้ใช้ได้แล้ว
แล้วก็พี่เอกจะต้องเอาตัวสปริงเนี่ยนำไปวางไว้ในเครื่องซ่อมรถตัวนี้
นี่ไงมาแล้วอุปกรณ์เราใช้ได้
แล้วสปริงก็ถูกฟิกแล้วก็ถูกซ่อมไปจนเรียบร้อย
ดีจังเลยนะแบบนี้อู่ซ่อมรถของเราก็จะมีตังมาแล้วล่ะ
ก่อนจะมีตังค์ซ่อมให้เรียบร้อยก่อนแล้วเอาไปขาย
<laughs> จะขายได้หรือเปล่านั่นปัญหา
นั่นน่ะสิว่าแต่ว่าตอนนี้พี่เอกซ่อมได้ครบแล้ว เขาบอกว่าให้นำสปริงกลับไปคืนที่เดิม
นี่ไงผ่านแล้ว
เอาไปใส่ที่เดิมแล้วอันไหนเป็นของล้อหน้าล้อหลังซ้ายขวาเนี่ยหาไม่เจอ
ไปใส่ตรงไหนอ่ะ
น่าจะมาใต้ท้องรถนี่ไงพี่ฝน
ถ้าใส่ผิดเข้าไปนี่รถของเราจะขับได้หรือเปล่า
อ๋อเข้าใจแล้วถ้าเป็นในเกมแล้วก็เขาจะใส่ให้เองอัตโนมัติว่าซ้ายขวาหน้าหลัง
ถ้าเป็นในชีวิตจริงเราจะต้องใส่ให้ถูกข้างใช่ป่ะ
จะต้องมีทักษะความชำนาญพอสมควรหรือไม่ก็จดจำเอาไว้เขียนในกระดาษก็ได้
ไม่งั้นแล้วก็รถอาจจะวิ่งไม่ได้นะขอบอก
ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะพี่ฝนต่อไปเขาบอกว่าให้มาซ่อมเครื่องเนี่ย
ซ่อมเครื่องยนต์เหรอ
เครื่องยนต์นี่จะซ่อมยังไงพี่เอกซ่อมได้เหรอ ต้องลองซ่อมดูนะก่อนอื่นเขาบอกว่าให้แงะออกมาให้หมดก่อน
จริงด้วยนะเราจะต้องทำให้เครื่องยนต์นี้สะอาดเหมือนใหม่แล้วก็นำประกอบเข้าไปใหม่
เรื่องนั้นนะเข้าใจแต่ว่าตอนใส่กลับเข้าไปใหม่จะเหมือนเดิมเปล่าไม่รู้
<laughs> ก็เบียกเป็นช่างซ่อมรถไม่ใช่เหรอ
น่าจะใช่นะไม่น่าจะพลาดนี่เอาไปซ่อมก่อนเอาไปซ่อม
อ๋อนี่ไงจริงด้วยเหมือนใหม่เลย
อ๋ออุปกรณ์ที่เอาไปขัดนี่ใหม่มากเลยนะเนี่ย
ใช่เหมือนใหม่ออกมาเลยพวกเรา
นี่อะไรอ่ะ เหมือนจะเป็นเฟืองใบพัดอะไรสักอย่าง
ฮะ นี่ไงพอเราไปใช้กับอุปกรณ์นี้เครื่องยนต์ของเราก็เหมือนใหม่กลับมาใช้เหมือนเดิมได้แล้ว
ทำไมตัวเครื่องยนต์ถอดไปทำแบบนั้นไม่ได้ก็ไม่รู้พี่ฝน
เอานี่ไงนี่ไงมาแล้วมาประกอบใหม่แล้ว
ได้แต่ที่อยู่ขอบขอบข้างๆลูกสูบอะไรพวกนี้เองอะ นี่อ๋อนี่เฟืองตัวนี้จะต้องเป็นตัวหมุนล้อแน่นอน
ประกอบเข้าไปใหม่
แล้วอันนี้ก็เป็นถาดด้านล่าง
สำเร็จ
แล้วขอดูฝั่งนี้ก่อนนี่ไงนี่ไงดูดิ
เราสามารถแงะออกไปได้ใช่หรือเปล่า
แล้วจะเอากลับเข้าไปใส่อย่างเดิมยังไงอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อนี่เราก็แค่ดึงลอกแล้วก็เข้าไปที่รถแบบนี้นะเดี๋ยวรถลงมาก่อน ลงมา โอ้โหกดนานมากลิฟต์เนี่ย
นี่ไงมาแล้วรถหล่นลงมาแล้ว
ต่อไปก็ไปเอาเครื่องยนต์มา รถไหล
มาเร็วเข้า
กดที่เครื่องยนต์แล้วก็นำเครื่องยนต์เนี่ยไปใส่ที่รถ
กลับไปใส่ใช่แล้ว
ใส่เลย
ต้องเปิดอันนี้ก่อนเปิดฝาหน้า
เปิดฝาหน้าแล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้
นี่โอ้โห
โอ้โห
เรื่องแสงเหรอ
ถึงกับเรืองแสงเลยเหรอเนี่ย
ใช่สำเร็จแล้ว
ต่อไปก็ขับรถไปขาย
เช้าพอดี
ซ่อมทั้งคืนเลยเนี่ย
เช้าพอดีพวกเรา
ซ่อมตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นจนตอนนี้ตอนเช้าเลย
นี่ไงขับรถได้ของจริงนะพี่ฝนพี่ฝนนั่งได้ปะ
ทำไมนั่งไม่ได้อะ
นั่งไม่ได้นะ
ถ้านั่งไม่ได้พี่ฝนรอนี่ก็ได้นะ
ไม่มีเบาะ
ไม่มีเบาะเหรอเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะ
นั่งได้แค่คนเดียวเบาะหน้าไม่มีเบาะหลังก็ไม่มี
เอาไม่ต้องขึ้นมาเดี๋ยวพี่เอกถอยรถแล้ว
ไปได้เปล่า
ไปได้พี่ฝนระวังระวัง
ไม่อยากจะเชื่อรถขับได้ของจริงเลย
ขับดีกว่าเดิมอีกหลบนะพี่ฝนระวังนะ
เดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งนี่ไง สามารถขับได้จริงด้วย
ทำไมถอยขึ้นข้างหลังไม่ได้อะ
เหมือนกับว่าล้อจะหลุดหรือเปล่า
ล้อไม่ได้หลุดอ๋อพี่เอกถอยช้าเกินไปก็เลยขึ้นไม่ได้ตรงนี้มันเป็นร่องด้วยนะ
เร็วเข้าเราจะต้องนำรถไปขาย
เขาบอกว่าให้ขับรถเข้าไปที่สุสานรถแล้วนำไปขายโอ้รถใครอะ
ว้าวนั่นมีเพื่อนขับรถสปอร์ตเหรอ
เพื่อนขับรถสปอร์ตเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่เอกจะไปเอามาซ่อมบ้าง อยู่ไหนกันเนี่ย
แล้วที่ร้านเขาอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงนี่ไงมีลูกศรนำทางสีเหลืองเป็น GPS น่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเราไปไม่ถูก
เราไปไม่ถูกอยู่แล้วโหทางโค้งมากเลยตรงนี้
เดี๋ยวระวังให้ดีนะ
จริงๆอยากทำสีรถด้วยนะแต่ว่าไม่มีอุปกรณ์พ่นสีเลยอะ
เราก็จะต้องไปซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มเติมที่ร้านเราหรือเปล่า
น่าจะต้องเก็บเงินซื้อไปเรื่อยๆพี่ฝนอ้าวมาก่อนได้ไงเนี่ย
พี่ฝนขับรถมา
ขับคันไหนมา
นี่ไงคันแดงนี่
คันเนี้ยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวพี่เอกลงไปขายรถก่อน
ไปซื้อรถมาใหม่เหมือนกันเมื่อกี้นี้
สวัสดีครับผมเอารถมาขายครับคุณพี่ครับ
เอาได้เลยครับ
ไปขายรถดีกว่าดูซิได้กี่บาท
คันนี้เดี๋ยวผมจะให้ราคา100,000พอไหมครับ
โอ้โหเป็นแสนเลยเหรอครับเนี่ย
จะแล้วล่ะครับพอหรือเปล่า
พอ
จริงเหรอเขาให้เป็นแสนจริงเหรอ
รถเมื่อกี้เพกเอาไปซ่อมได้เป็นแสนเลยพี่ฝน
โอ้โหดีจังเลย
โอ้แบบนี้ดีจังเลยต้องเลือกรถคันใหม่แล้วก็เอาไปซ่อมใหม่แล้วล่ะนะ
แบบนี้เดี๋ยวพี่ฝนซ่อมบ้าง
นี่เลยพี่เอกจะจ้างช่างมาเพิ่มในร้านของเราพี่ฝน
จริงเหรอ
มีตั้งแต่ 10,000 จนถึง 100,000
เราจะต้องมีช่างมาช่วยซ่อมรถของเราเขาจะมีทักษะเยอะกว่าเราไง
ใช่แล้วเรามีอยู่ 180,000 เพราะฉะนั้นซื้อเลยจ้างช่างมา1คน
เรามีตังค์เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหได้ตังค์เพิ่มอีก 300% แถมซ่อมเร็วอีก 1,000%
นี่ไงพี่เขามาแล้ว
โอ้โห มาถึงปุ๊บเขาลงไปซ่อมเลย
สุดยอดไปเลย
นี่แบบนี้แล้วก็เพจต้องได้ตังค์เยอะแน่นอนพี่ฝนดูดิ
ดีจังเลยนะ
ดูนี่สิพี่ฝนเขาซ่อมแค่แป๊บเดียวพี่เอกก็ได้ตังค์มาแล้วเนี่ย
แบบนี้สบายแล้วพวกเรา
เดี๋ยวพี่เอกจะไปที่สุสานรถใหม่นะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
คราวนี้เราจะต้องเลือกรถคันใหม่รถสปอร์ตได้ไหม
ไม่มีรถสปอร์ตวันนี้มีรถแบบนี้อยู่อ่ะพี่ฝนเลือกไปแล้วเหรอ
ใช่คันนี้พี่ฝนเอง
พี่ฝนจองไปแล้วเดี๋ยวพี่เอกไปหาคันใหม่ก็ได้
เอาหายไปไหนอ่ะ
พี่ฝนจะต้องทำการสปานรถออกมาก่อนแล้วถึงจะขับรถกลับไปที่อู่
เอาจริงเหรอ
เหลือคันนี้ ขับไปแล้วนะ ทำไมแค่ขับออกมาก็มืดแล้วเนี่ย
มืดค่ำเร็วจะมากเลยเมืองเนี้ย
พี่ฝนระวังนะ เดี๋ยวก่อน
ว่าไงเหรอ
นี่ยังอยู่บนหลังคาอีกเหรอเนี่ย
อะไร
เอาระวังระวังบอกว่าระวัง
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
โอ้โห
แย่แล้ว
บอกแล้วว่าให้เข้ามานั่งข้างในไปกระโดดเกาะหลังคาทำไม
นี่มันอยู่ในเกม <laughs> อยู่ในเกม
ถูกต้องถูกต้องนี่อยู่ในเกมนะไม่ทำจริงๆไม่ได้รู้เปล่า
อ่ะ ไม่ได้ไม่ได้
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพี่เอกหล่นจากสะพานเหรอ
ไม่รู้เสาไฟฟ้าล้ม
โอ้เสาไฟฟ้าล้มเลยเดี๋ยวต้องไปซ่อมเสาไฟฟ้าให้เขาด้วยเนี่ย
ใช่เสาไฟฟ้าล้มแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซ่อม
นี่พี่เอกซื้อรถคันนี้มาต้อง 50,000 นะตอนนี้เหลือตังค์แค่ 30,000 กับ 600เอง
เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบซ่อมรถคันนี้แล้วก็นำไปขาย
ได้เลยก่อนจะซ่อมเนี่ยเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนเมื่อกี้รถกิ้งมาด้วยทำไงดี
ล้อหลุดไปหรือเปล่า
ไม่หลุดโหไม่มีอะไรพังเลยแล้วทำไมเครื่องยนต์ยังดีอยู่อีกอะเนี่ย
เครื่องยนต์ยังดีอยู่แต่ว่าด้านนอกเขาก็จะเป็นสนิมนิดหน่อยเราก็จะต้องนำมาขัดก่อนหรือเปล่า
ไม่ข้างนอกหรอข้างในก็เป็นนี่ชุดเฟืองเกียร์ทั้งหมดเลยนะเนี่ย
เราจะต้องนำมาทำให้รถยนต์ของเราเนี่ยเหมือนใหม่
ก่อนอื่นจะต้องขัดสนิมพวกนี้ออกไปก่อนขัดยากมากเลยนะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เครื่องทุ่นแรงนี่เลยเราจะต้องซื้อของมาใหม่เพิ่มเติม
นี่ไงพี่เอกก็ซื้อมาแล้วนะเครื่องพ่นทรายด้านข้างนั่นน่ะ
เรียบร้อยเหมือนใหม่
ไม่ได้มีแค่สนิมที่เดียวนี่อะไรเนี่ยลูกสูบก็เป็น
เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการซ่อม
ว่าแล้วเขาถึงขายมาในราคาค่อนข้างถูกนะ
ก็ไม่ถูกนะ
50,000 ก็ไม่ถูกอยู่ดีแหละ
ไม่ถูก ไม่ถูกหรอกแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปขายใหม่คราวนี้จะต้องได้ราคาดีอย่างแน่นอนเลยเพราะว่ารถสภาพดีอยู่
นี่ประกอบกลับเข้าไปแล้วตอนนี้รถดีมากเลยนะเอ๊ะ เหมือนกับว่ามีอะไรผิดปกติไปแล้วเนี่ย
ประกอบผิดเหรอ
ไม่ผิดทำไม มันเป็นอย่างเงี้ย
มันหลุด
เดี๋ยวลองใส่เข้าไปใหม่ดิ
เป็นไงบ้างขับได้ไหม
ขับได้อยู่นะเอ๊ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างล้อหลุดเปล่า
แย่แล้วพี่ฝน
เครื่องยนต์หลุด
พี่เอกว่าที่ร้านเขาต้องให้มาเกินแน่เลยชิ้นเนี้ย
ให้มาเกินก็ดีจะได้เป็นอะไร
ว่าแต่ว่าใส่ไว้ตรงไหนก็ไม่รู้เอาไปขายก่อนนะ
ขายได้จริงเหรอ
ขับได้อย่างนี้ต้องขายได้อยู่แล้ว
ได้ราคาดีหรือเปล่า
ราคาดีหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านนะพี่ฝนนะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนขับรถตามไป
ขับมาเลยขับมาเลย
มาแล้วมาถึงแล้ว
เบรก
นี่ไงมาขายกับพี่คนเดียวเขาบอกว่าไงบ้างอ่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้ราคาอย่างงามเลย
ใช่แล้วล่ะครับรถแบบนี้ทุกคนต้องการเดี๋ยวผมจะให้200,000เลย
200,000อะไรทำไมให้ผมแค่ 66,000 อะ
เอาอย่างนั้นเหรอ
ทำไงดีอะพี่ฝนอย่างนี้จะต้องเก็บตังค์ไปเยอะๆแล้วล่ะนะ